สวัสดีครับ ป้าหลานชวนชิมนะครับผม ตอนนี้ ถึงจุดที่2แล้วนะครับผม สำหรับ ตุ้มลูกที่2ลูกที่3นะครับผมที่ลงไว้ หลังอันนั้นหน่อยนะครับผมจะลงไว้ ถอยหลังมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม แดดก็ร่มลมก็ตกแล้วนะครับ ในนาเวลาประมาณช่วงประมาณ6 โมงนะครับผม6 โมงนี้ เราก็ถึงจุด หมายที่เราต้องการแล้วนะครับผม
แล้วลิงมันก็ไปถ่ายในน้ำที่
นี่ไงรู้นี่
ตาย ถ่ายข้างล่างเลย อยู่โน้นไม่ถ่าย
อยู่นี่หมดเลยไง
อยู่นี่หมดสามลูก
โอเค
เหี้ยแล้ว
อะไร
ที่โดดลงไปกันนะ
ไม่เป็นไร
เอานี่ใส่ถุงก่อน
เอาเลย
เอาอยู่เว้ย ไม่ค่อยมีไม่สั่นเลย
เอาปลาใส่ก่อนนะ
เอาใส่ถุงก่อนดีกว่า
เอามา
ได้แล้ว
มาแล้วเทเอายกนั่นไปเลย
ถือว่า
จับไปอยู่ ไม่ได้แล้วต้องยกลงไป เอากดเลย โอเค เราต้องทำไว้อย่างนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้ตายนะครับผม
งั้นเดี๋ยวมันตาย
โอเคเอาดึงเรือไปก่อน ดึงเรือไปก่อน นี่คือไปไว้หลังเรือนะครับผม ตุ้มแรก จะดูตุ้มที่สองว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้ก็เก็บมาเลย จะได้ลงเหยื่อใหม่
เหยื่อมันหมดแล้วล่ะ
นี่คือลูกที่สองนะครับผม
ปลาทางนี้หมดเหมือนจะหมด
ไม่มีไง
ไม่สั่นเลย
วางหางเรือ วางหางเรือ ตอนนี้เราเข้ามาในป่ากันนะครับผม
ปลาตรงนี้มันจะหมดแล้ว ปลาพื้นที่หมดแล้วไอ้ทางโน้นมันมีปลาต่างถิ่นมา
ปลาแปลกๆนะ
ทางโน้นมันมีปลาต่างถิ่น เออแต่ก็พอได้
พอได้ มาเลย
ต้อง2 วัน ไม่ได้
นี่ใบที่สองนะครับผม ก็พอได้อยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเอามาลงหมดเลย7 ใบ
โอเค
เราต้องมาถ่ายตอนลงไว้ด้วย
โอเคครับ เรากำลังแกะ หมุดที่เราปัก ยึดไว้นะครับผม อีกแป๊บเดียว
เอาไว้แม่งนี้หน่อยนะไว้
ไว้ในนี้ดิ
นี่ไง
มันไม่เยอะไม่ใช่เลย
พอได้ มันลงไข่แล้วเห็นไหมแต่มันออกมาลงนอกที่เหี้ยเลย
ตุ่มที่สองนะครับผม โอ้ พอได้เลย โอเคเลย โอเค เลยครับผม นี่ก็เกือบครึ่งกระมังนะครับผม มากันใหม่ๆนะครับ แต่ตรงนี้ตัวเล็กเนาะ
อืม ไม่เล็กครับ ติดจากน้ำใส่น้ำแล้วหน่อย
น้ำอยู่ตรงนู้นอะกระบวยอะ
เฮ้ยโอ้โห หลุดไปหน่อยเว้ย
เทก่อนไหมล่ะ
ไม่เทไม่เท
ตรงไหนอยู่ ดึงเรือไปด้วย เดี๋ยวน้ำพัดโบกพัดโบก โอ้โหปลาได้แบบเยอะมากครับผม หมุนนะครับผม โลกที่สาม
อันนี้อันไม่มี เฮ้ยครับ
พอดึงหัวเรือหน่อยเลย
ใช่ไหม
มันเรือมันลอยเดี๋ยวมันไปไกล นั่นแหละ ลูกที่สามนะครับผม ในลูกที่สองได้เก็บไป ลูกที่หนึ่งนะครับผม ตำรวจไล่จับใครมาวะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย เข้ามาถึงนี่เลย <laughs> เจอดูเลย เนี่ยมันขับใครมาไม่รู้
หาย
เห็นไหมเห็นไหมยินเสียงไหมกันหนูเห็นอยู่เมื่อกี้หันไปเห็นหลังสองคนเลย
รถเรืออะไร
รถตำรวจมอไซค์
รถตำรวจจั
มอไซค์อะ
บมอเตอร์ไซค์
รถมอไซค์เลยของตำรวจอะ เข้ามาถึงในป่าเลยโห
มันนึกว่าเราช็อตมามั้ง
ใช่ ใช่เลย
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้แต่หนูได้ยินเสียงผู้ชายมันโวยวายอยู่ตรงนี้คนนึงอะ ร้องโอ้ยโอ้ยอะไรอะโอ้โหอะไรเนี่ย
ชิบหายไอ้ปัญญาอ่อน
อืม เออ
เชือกนี้มันเป็นเชือกโอ้โห
เอาเรือลอยแล้วจ้า เรือลอยแล้วจ้า
ประมาณ
มาไกลแล้วจ้า นี่คือไม้พายของเรานะครับผม
โอ้ยน้อย
แล้วว่ามันขับใครมาสักคนอ่ะ มีปะ
น้อยฮะ
ไม่มีน้อยนะครับ ตัวที่สามนะครับผม ปากยังไม่ได้แกะป่ะ
เฮ้ยแล้วโอ๊ยสิมันเตะ
ลูกที่สามนะครับ
ถ้ามาลงอีกมันก็ได้
แต่หนูว่าตรงนู้นน่ะเยอะนะ
นะ ฮะ
ตรงนู้นน่ะเยอะ
เยอะแต่ตรงนั้นน่ะใส่เม็ดใหญ่เยอะนุ่นเนื้อเยอะ ใส่เยอะเยอะ
ไอ้ลูกสวยเขาเหรอนี่นะ ป่ะ ล็อกไว้
เอ๊ะทำใหม่แล้วว่าทำที่แบบ อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้มัน แกะยาก เสียเวลา
เอาละเรียบร้อย ดึงขึ้นไปก่อน
ไอ้นี่ไม่ทาง
เชือก แข็งหมดเลย เอา นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคได้อยู่อะ ก็เยอะอยู่แหละ ดึงเรือก่อนเดี๋ยวโดดขึ้นน้ำลึกอีก
อีกลูกนี้เหลืออีกลูกนี้
อีกลูกหนึ่งลูกที่สี่เหรอ
ตรงนี้ลงไปสี่ลูก โอ้
ปล่อยเลยจับไว้ ปล่อยเลยจับไว้
อีก2 วันก็มาลงใหม่ได้
ข้างหลังของต้มเลยนะครับผม ต้มหนึ่งต้มสองครับ ต้มสามอยู่นี่ ต้มที่สี่กำลังขึ้นครับ
ไม่ค่อยมีเลย
มีปะ
ไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไร
แต่มันก็มี
นิดหน่อย
มันออกไอ้เหี้ย ออกปากได้
อ๋อ ปากโบะ ลูกที่สี่นะครับ ก็มีนิดหน่อย
เดี๋ยวหมดเหรอ
ก็เกือบเต็มรังนะครับ เอามานี่ก็ได้ เอามานี่ก็ได้ นี่ วางเลย
เฮ้ย ไม่รู้ อันนู้นนะดิ
อะไร
อันนู้นเนี่ย
ก็เอามาไว้อย่างงี้เลย ไม่วางมี
ไม่ได้ต้องเทว่ะ ต้องเท
อะไรอ่ะ
ใส่ไอ้นั่นไว้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ต้องเทนี่ เอ้ย
นี่
วางไว้กัน
โอ้ต้องเอาน้ำมาเทรวมมาเหรอ
เทตรงนี้เลย
โอ้เทตรงที่ขับอ่ะ โอ้ นำปลาหลังเรือเทนะครับ ใส่ในเรือ พื้นที่ไม่พอ
เหี้ยลูกนี้แม่งเป็น10 โลแล้ววะ ลูกนี้มันเกือบเต็มตุ้มเลย
อะไรอ่ะ
ลูกนี้
อืม ใช่ ก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะครับเพราะพื้นที่ไม่พอ
ต้องกลับเดี๋ยวตาย
โอ้น้ำครึ่งเรือนะพ่อ
เอ้ยตื่นเต้น
มาขึ้นมาเลยถ่วงมาให้ละ
ตื่นเต้นไปได้
ตื่นเต้วเลยครับเปียกตูดเลยครับผม อันนี้ ได้ครบหมดทุกลูกนะครับผมก็จะเล่นเรือกลับบ้านกันดีกว่า เริ่มมืดแล้ว นำปลากลับไปปล่อยกันดีกว่าครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ปลาหลานชวนชิมนะครับ นี่กำลังกลับบ้านนะครับได้ปลาเต็มลำเรือแล้ววันนี้โอเคแล้ว รู้แล้วดูอยู่ วันนี้ล่องเรือกลับบ้านตรงแถวบ้านมีงานนะครับผม งานข้าวใหม่ปลามันนะครับว่าจะไปเดินงานนะครับแต่ยังไม่ว่างเลย พอท้องฟ้ามองจากท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม เสร็จแล้วน่าจะประมาณ 40-50 โลได้นะครับผม4ต้มรวมกันนะครับผม แล้วถึงมาแล้ว โอเคครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ